อะไร
ยังไม่ได้แปลงเลย
นะทำไมแปลงก็จะผุเหมือนกันนะโอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมนี่แหละครับประมาณนี้ครับผม
ใช่ กูจ้า ตื่น
ดื่มตื่นเลย
แต่เอ้ยไม่ได้ยิน
ทำไม
ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้
ครับทำไมถึงไม่ได้ยินคะ
แล้วเอ้ยจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
ดูเป็นเหรอ ดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช เพลงอะไร
ไม่ ยังไม่ได้แปลงเลย
นะทำไมเพลงก็จะผุเหมือนกันนะ
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมนี่แหละครับประมาณนี้ครับผม
กูจ้า
หาว่าไงคะ
ดูชุดเจ้าเอิญสวยไหม้
โอ สวยเลยนางฟ้าของปู่
ไม่ใช่ดาวฟ้าอันนี้คือเจ้าหญิงเจ้าเอ๋ย
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่นางเป็นพระราชา
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่
ตื่น
ดื่มตื่นเลย
แต่เอ๋ยไม่ได้ยิน
ทำไม
ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้
ครับทำไมถึงไม่ได้ยินคะแล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
ปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเอิญนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเดี๋ยวทำไมไม่ตื่นล่ะ
ลืม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม ที่รับชมด้วยที่รับเป็นเหรอ ดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช ชมค่ะ
ที่รักเธอค่ะ
เจ้าเอ๋ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ที่รักเธอค่ะ
ด้วยนะคะโอเคสวยมากสวยมาก
เอิญนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเดี๋ยวทำไมไม่ตื่นล่ะ เป็นเหรอ ดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช ขอบคุณครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ หญิงเจ้าเอ๋ย
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่นางเป็นพระราชา
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่
เอ้ยดูกล้องหน่อย ไม่เอ้ยจะดูกล้องปู
ไปดูไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้อง ขอบคุณโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม ที่รับชมด้วยที่รับชมค่ะ
ที่รักเธอค่ะ
เจ้าเอ๋ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ที่รักเธอค่ะ
ด้วยนะคะโอเคสวยมากสวยมากอะไร
ไม่ ยังไม่ได้แปลงเลย
นะทำไมแปลงก็จะผุเหมือนกันนะ
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมนี่แหละครับประมาณนี้ครับผม
กูจ้า แล้วเออจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
ดูปู่เรียกดังจน ปู่เรียกดังจนเด็กเอ้ยขาปู่ไปทำงานก่อนนะคะ
แล้วเออจะนอนหลับ
นั่นแน่นอนหลับดู
ปูไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำ หาว่าไงคะ
ดูชุดเจ้าเออสวยไหม
อู้สวยเลยนางฟ้าของปู่
ไม่ใช่ดาวฟ้าอันนี้คือเจ้าเออนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเดี๋ยวทำไมไม่ตื่นล่ะ
ดู
หาว่าไงคะ
ดูชุดเจ้าเออสวยไหม
อู้สวยเลยนางฟ้าของปู่
ไม่ใช่ดาวฟ้าอันนี้คือเจ้า
ครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ แล้วเออจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
ดูแล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
ปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้จริง
หาว่าไงคะ
ดูชุดเจ้าเออสวยไหม
อู้สวยเลยนางฟ้าของปู่
ไม่ใช่ดาวฟ้าอันนี้คือเจ้า
เหรอ
ใช่
โอ้แล้วเจ้าเอ๋ยเคยแปรงฟันบ้างหรือเปล่าล่ะ แปรงโอเคค่ะ
ไม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม ที่รับชมด้วยที่รับเหรอ
ใช่
โอ้แล้วเจ้าเอ๋ยเคยแปรงฟันบ้างหรือเปล่าล่ะ แปรงโอเคค่ะ
ไม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม ที่รับชมด้วยที่รับครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ ปูไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำแปรงไหน
ไม่ ยังไม่ได้แปลงเลย
นะทำไมแปรงก็จะผุเหมือนกันนะ
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมนี่แหละครับประมาณนี้ครับผม
ปูจ้า
แล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
ปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้จริง
เป็นเหรอ ฮะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช
เอ้ยดูกล้องหน่อย ไม่เอ้ยจะดูกล้องปู
ไปดูไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้องขอบคุณ
เอ้ยดูกล้องหน่อย ไม่เอ้ยจะดูกล้องปู
ไปดูไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้อง ขอบคุณแล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
ปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้จริงเอ้ยดูกล้องหน่อย ไม่เอ้ยจะดูกล้องปู
ไปดูไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้อง ขอบคุณ
ปูไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำ
แล้วเออจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
ดู
ตื่น
ดื่มตื่นเลย
แต่เออไม่ได้ยิน
ทำไม
ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้ยินคะ
ยินเจ้า
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่ค่ะเป็นพระราชา
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่
หญิงเจ้า
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่ค่ะเป็นพระราชา
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่ เป็นเหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช ชมค่ะ
ที่รักเธอค่ะ
เจ้าเอ๋ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ที่รักเธอค่ะ
ด้วยนะคะโอเคสวยมากสวยมากชมค่ะ
ที่รักเธอค่ะ
เจ้าเอ๋ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ที่รักเธอค่ะ
ด้วยนะคะโอเคสวยมากสวยมากแล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
เออปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
เป็นเหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช ปู่เรียกดังจน ปู่เรียกดังจนเด็กเจ้าเอ้ยขาปู่ไปทำงานก่อนนะคะ
แล้วเอิญจะนอนหลับ
นั่นแน่นอนหลับดู
แล้วเอิญจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
ดู
แล้วเอิญจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
ดู
เอิญนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเดี๋ยวทำไมไม่ตื่นล่ะ
ลืมเอิญนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเดี๋ยวทำไมไม่ตื่นล่ะ
ลืม
หาว่าไงคะ
ดูชุดเจ้าเอิญสวยไหม
โอ้สวยเลยนางฟ้าของปู่
ไม่ใช่ดาวฟ้าอันนี้คือเจ้า
หาว่าไงคะ
ดูชุดเจ้าเอิญสวยไหม
โอ้สวยเลยนางฟ้าของปู่
ไม่ใช่ดาวฟ้าอันนี้คือเจ้า ปูไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม ที่รับชมด้วยที่รับเป็นเหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช
ปูไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำขอบคุณครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ
ปู่เรียกดังจน ปู่เรียกดังจนเด็กเอ้ยขาปู่ไปทำงานก่อนนะคะ
แล้วเออจะนอนหลับ
นั่นแน่นอนหลับด้วย
เออนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเด็กทำไมไม่